เธอเดินจากกันไปช้าๆไม่มีแม้แต่คำร่ำลา ไม่มีคำพูดจา เลยสักคำ ปลอบใจตัวเองว่าไม่เป็นไรไม่เป็นอะไร ข่มใจเอาไว้ไม่ให้น้ำตามันไหลออกมา แค่เธอจะไปแค่เธอต้องการขอเลิกลา แกล้งยิ้มออกมาแกล้งทำว่าฉันไม่เป็นอะไร ได้เพียงยืนมองเธอกับเขาที่กำลังจะจากฉันไป ไม่มีคำพูดจาใดๆไม่มีเหตุผล เธอเดินจากกันไปช้าๆไม่มีแม้แต่คำร่ำลา ไม่มีคำพูดจาเลยสักคำ
แค่เธอบอกว่ารักสักคำเธอได้ไหม หรือช่วยพูดอะไรที่พอจะทำให้รู้สึก ดี หรือเธอพูดมาเลยว่าไม่รักว่ารำคาญก็ยังดี ดีกว่าเฉยไปอย่างนี้แล้วก็ทิ้งไป
เป็นเพราะบางคำมันพูดยากหรือว่าฉันไม่ควรได้รับและความรู้สึกที่มันมีให้กันมันไม่อาจจะมีไปด้วยซ้ำคำคำบางคำในหัวใจทำไมฉันยังไม่เคยฟังหรือว่ามันยากเกินไปใช่ไหมแค่เธอจะบอกว่ารักกัน
Yeah.
หรือว่ามันยากเกินไปใช่ไหมแค่เธอจะบอกว่ารักกัน
Na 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 na.
แค่บอกว่ารัก
บอกว่ารัก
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 แค่เธอบอกว่ารักสักคำเธอได้ไหม หรือช่วยพูดอะไรที่พอจะทำให้รู้สึกดี หรือเธอพูดมาเลยว่าไม่รัก
ว่ารำคาญฉันเต็มที่ ดีกว่าเฉยไปอย่างนี้แล้วก็ทิ้งไป ดีกว่าเฉยไปอย่างนี้ให้มันค้างคา ดีกว่าเฉยไปอย่างนี้
แล้วก็ทิ้ง ไป
ตาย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  พวกนายหล่อแบบหล่อก้าวกระโดดมาก เฮ้ย แล้วมีเซอร์ไพรส์ด้วย ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์
ครับ
ตองกับไอพี่จะบอกว่า จากคำพูดของพี่ดี้ในรอบ Four Chairs อะคงจะจำได้ว่าโดนปรามาสเอาไว้เยอะมากนะครับ แล้วก็ทุกรอบ semi-final ที่ไลฟ์มาตลอดเนี่ยสองคนนี้พัฒนาการมาเรื่อยๆ แล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ดีขึ้นเรื่อยๆ คือตอนนี้มันคือ มันคือโชว์ของศิลปินอะ สองคนนี้ทำได้อยู่ในมาตรฐานของศิลปิน พี่จะบอกว่าคนเป็นศิลปินอะมันไม่ต้องร้องดีที่สุด หรือว่าไม่ต้อง ลากเสียงสูงยาวที่สุดหรอก คนที่เป็นศิลปินคือสามารถร้องแล้วทำให้คนรู้สึกคล้อยตามได้ ซึ่งวันนี้สองคนทำได้ดีมากโหวตเดียวไม่พอนะครับ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโหวตใหม่รัวๆครับ